นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 การออกเที่ยวเทศนาของสาวก เพื่อยอยกพระพุทธศาสนา เพื่อเชิดชูคำสอนศาสดา ให้เจิดจ้าไปชั่วนิรันดร จากหลวงปู่โลกอุดร ธรรมปาโล วันนี้ก็เป็นชาวอำเภอมวกเหล็กของเรานี่เองและหมู่บ้านซับกระทิงใต้ ได้นำผ้าป่าสามัคคีมาทอด ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เพื่อกำลังสร้างใหม่ หลวงปู่พาลูกศิษย์ลูกหามาอยู่ที่นี่ไปถึง2 เดือน เหลืออีกประมาณ4 วันจึงจะถึง2 เดือน ฉะนั้นวันนี้ ก็เป็นนิมิตหมายดีแล้วที่พวกเราเหล่าท่านทั้งหลาย ที่ว่าได้เสียสละจตุปัจจัยเสียสละเวลามีค่า เสียสละน้ำใจดีงามมาสร้างบารมี เกือบ20 ปีมาแล้วที่หลวงปู่โลกอุดร ได้เผยแพร่ธรรมมาตลอด จนกระทั่งวาระสุดท้าย ก็ยังไม่ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตหรอก จึงได้มาตั้งสำนักสงฆ์อยู่สถานที่แห่งนี้ กำลังเป็นวัดที่พัฒนา มีแต่กุฏิมุงหญ้าล้วนๆยังไม่ได้มีกุฏิถาวรแต่ประการใด เป็นนิมิตหมายดีที่พวกเราเหล่าท่านทั้งหลาย ฝ่ายญาติโยมก็ดีพอออกไม่ออกนั่นแหละ ได้ทำบุญสุนทานกับพระสงฆ์เจ้า สำนักปฏิบัติธรรม เรียกว่าสำนักเพ่งฌานปรโนมโนมยิทธิ ที่หลวงปู่เคยพาลูกศิษย์ลูกหา ได้ปฏิบัติมาตลอดเวลา ฉะนั้นวันนี้ก็จะกล่าวย้อนพอเป็น เนื้อนาบุญของตนเองซะก่อน การสร้างบารมีนั้น ไม่ใช่สร้างด้วยกลีบกุหลาบอันหอมหวนเสมอไปนัก สร้างด้วยความเหนื่อยยาก ทั้งเสียสละ จตุปัจจัยทายทาน รวบรวมกันจะเป็นกองผ้าป่าขึ้นมา จึงได้นำมาทอด ฉะนั้นบางคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพระครูเทพลูกดอนเขาพิมพ์ขายเกลื่อนประเทศ แต่ตัวจริงทำไมเป็นตัวเช่นนี้ นี่แหละหนอยุคบอดยุคปลอม ท่านว่า ทั้งที่ตัวเองของหลวงปู่ยังไม่ตาย แต่มีคนปลอมแปลงเอาเธอแล้ว ปลอมแปลงเอาชื่อ ปลอมแปลงเอาตัวบุคคล ไปพิมพ์ขายไปปั้นขายเกลื่อนประเทศถึงขนาดนั้น นี่แหละคือยุคบอดแห่งประเทศไทย คนชอบของปลอม ไม่ชอบของจริงแต่ประการใด วาทธรรม ของหลวงปู่นั้นไซ มีแต่เสียงสัจธรรม ที่ให้ชาวพุทธของเรานั้น ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในทางพุทธศาสนา แต่พระครูเทพลูกอุดรตัวปลอมนั้น มีแต่ชื่อเท่านั้นตัวจริงไม่รู้อยู่ไหน นี่แหละเขาชอบแต่ชื่อเสียงเรียงนาม ไม่ชอบคนจริง เมื่อมาเจอ ผู้ไม่มีสง่าราศีผู้ไม่มีดีกรีแล้วไซ บางคนก็ว่าไม่ใช่มั้ง พระครูเทพลูกอุดร อันนี้ก็ช่างก็เถิดอันนี้ลูกบรรยายให้ฟังพอจะย่อเท่านั้น ฉะนั้น กว่าหลวงปู่จะมาถึงจุดนี้ได้ จำพรรษาปีละครั้งสองครั้งเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงจังหวัดสระบุรีอำเภอมวกเหล็กของเรา ฉะนั้นการสร้างบารมีในทางพุทธศาสนานั้น เราต้องมีศรัทธาภาษาทะความเชื่อความเลื่อมใส ในทางพุทธศาสนา ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว ไม่เชื่อข่าวลือ เช่นข่าวลืออย่างโน้นอย่างนี้ ข่าวลือพระครูเทพลูกอุดรเหาะได้อย่างนั้นอย่างนี้ นำมักกะลีผลมาจากภูเขาหิมาลัยได้อย่างโน้นอย่างนี้ อันนี้ท่านว่า เชื่อมงคลตื่นข่าวเชื่อข่าวลือ ทั้งที่ไม่เป็นความจริงแต่ประการใด และอีกอย่างหนึ่งท่านว่านั้น ไม่แสวงบุญนอกเขตพุทธศาสนา ให้ทำบุญแต่ในเขตพระพุทธศาสนากับพระสงฆ์องค์เจ้า ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นการสร้างบารมี ส่วนศาสนาอื่นนั้นก็เป็นเรื่องของเขา ศาสนาพุทธของเรานั้น มีการสอนตั้งแต่นนแหละ จนกระทั่งถึงนิพพาน รูปจิตเจตสิกนิพพาน มีทั้งสี่อย่างจึงจะถูกต้อง พระครูเทพลูกดอนตัวจริงนั้น ต้องเป็นนักเทศนักธรรม ไม่ใช่ว่ามีแต่รูปภาพเท่านั้น อันนี้ก็ขอให้เขาคิดเข้าใจ ฉะนั้นไม่แสวงบุญนอกเขตพุทธศาสนาให้ทำบุญในเขตพุทธศาสนา แต่ในยุคปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่า เป็นยุคที่สัมสน เป็นปลายห้วง ของศาสนาของพระสมณโคดมของพระศาสดาซะแล้ว คนในยุคนี้จึงเชื่อง่าย เชื่อข่าวลือเชื่ออะไรต่างๆนานาง่ายนัก ฉะนั้นการสร้างบารมีตั้งแต่ปางก่อนนั้น ท่านสร้างด้วยความเหนื่อยยาก ยกตัวอย่างเช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ท่านสร้างสมกุศลบารมีธรรมมาแล้ว ถึง16 แสนมหากัปเลยทีเดียว จึงได้ตรัสรู้ เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ส่วนพระอรหันต์นั้น เรียกว่าสร้างบารมีมาแล้วถึง100,000 กัป จึงได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ และอีกประการหนึ่งการสร้างบารมีของพวกเรานั้น ก็เริ่มต้นโดยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา จึงจะเป็นเยี่ยงอย่างของลูกหลานเหลนหล่อนต่อไปภายหน้า จึงจะถูกต้อง อันนี้จะขอย้อนกล่าวการทอดผ้าป่าเมื่อครั้งที่ว่า จะย้อนกล่าวถึงอดีตชาติ ของพระมหากัสสปะซะก่อน ส่วนพระมหากัสสปะนั้น ท่านเคยทำผ้าป่ามาแล้ว ท่านจึงอธิษฐานให้เป็นพระอรหันต์ การทอดผ้าป่าของพระมหากัสสปะนั้น ก็คล้ายคลึงกับของพวกเรานี่แหละ ท่านนำผ้าของท่านนั้น ไปทิ้งไว้ตามป่าช้า ส่วนพระสงฆ์ของพระเจ้าองค์ใดนั้น ที่จะไปเห็นหรือไปพบ ก็ให้บังสกุลเอา ท่านทำอยู่อย่างนี้ ถึง100,000 มหากัปเลยทีเดียว องค์พระมหากัสสปะเถระเจ้า ผู้ที่ว่าเป็นอาวุโส ในศาสนาพุทธของเรา เป็นต้นตำรับของสังคายนาซะด้วย ศาสนาพุทธเจริญงอกงามมาเท่าทุกวันนี้ ก็เพราะมหากัสสปะนั้นแหละ ฉะนั้นพวกญาติโยมวันนี้ก็เยี่ยงอย่างพระมหากัสสปะเถระเจ้า ท่านเคยทำมาแล้ว อานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาลเลยทีเดียว ส่วนปัจจัยชัยทานนั้น ก็เป็นอัฐบริขารเครื่องประกอบ เพื่อช่วยสร้างสำนักสงฆ์ ในยุคปัจจุบันนี้ให้ที่ว่า ให้พระสงฆ์พระเจ้าอยู่ดีมีสุขต่อไป ให้สุขแก่ท่านสุขนั้นจะถึงตัว ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นจะถึงตัว ฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายวันนี้ ได้นำผ้าป่ามาทอด ก็นับได้ว่าเป็นการสร้างบารมียิ่งใหญ่ไพศาลเลยทีเดียว นับตั้งแต่ศีลบารมีก็รับไปแล้วศีลห้า ถ้าสรรพสัตว์ทั่วโลกนี้มีศีลห้านะ โลกนี้จะไม่วุ่นวายเลยทีเดียว ก็เพราะคนไม่มีศีลห้านั่นแหละ โลกนี้จึงวุ่นวาย นับตั้งแต่ข้อปานามีการเบียดเบียนฆ่าแกล้งซึ่งกันและกันเหล่านี้เป็นต้น และอทินนาก็แล้วกัน มีลักเล็กขโมยน้อยจีปาถะต่างๆนานา ข้อกาเมผิดถูกผิดผัวอะไรก็แล้วแต่ ข้อมุสาโกหกเหล่านี้เป็นต้น ข้อสุราเหล่านี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลาย หลวงปู่เป็นคนพูดตรงๆหลวงปู่เคยถูกกลั่นแกล้งมาแล้ว สำหรับที่หมู่บ้านของเรา หรือใกล้ๆนี้คงไม่มีมากนัก แต่ที่อื่นนั้นหลวงปู่ประเทศไทย เป็นประเทศที่ร่ำรวยมหาศาลเลยทีเดียว ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะยาม้ายาอีเต็มบ้านเต็มเมืองหลวงปู่ว่าไม่ต้องค้าขายอะไรหรอก ค้าขายยาม้ายาอีก็ร่ำรวยแล้วมหาศาลเลยทีเดียว ฉะนั้นประเทศไทยของเรา เรียกว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนา เป็นประเทศที่กันดาร แต่ไม่กันดารอยู่อย่างหนึ่งคือว่ากันดารที่ว่าเรา คอร์รัปชันได้อันดับ2ของเอเชียเลยทีเดียว ถึงขนาดนั้นพวกท่านทั้งหลายวันดี ก็คงไม่ทำเช่นนั้น ให้สร้างบารมีซะก่อน ศีลบารมีเราก็มีศีลซะแล้ว ทีนี้ทานบารมีเป็นข้อเริ่มต้นนั้น ข้อเริ่มต้นทานบารมีเราก็ให้ทาน มีการให้ทานมีการทำทานต่อพระสงฆ์องค์เจ้า ก่อนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจะตรัสรู้นั้น ก็ถูกมารเข้าผจญซะแล้ว มีหมู่มารเข้าผจญคันว่าเล่าหอดอ สิเข้าผจญพระองค์นั่นน่ะ เพิ่นก็เลยวิ่งว่อนหาเพิ่นสั่งมาก็เล่านำเว้าไทยนอ ท่านอธิษฐานถึงทานบารมีที่พระองค์ได้สร้างมาแล้วถึง16แสนมหากัป จึงต่อสู้กับพญามารได้ ส่วนพญามารก็ถามเจ้าชายสิทธัตถะองค์เอกมหาบุรุษว่าการที่ท่านทำทานมานั้นมีอะไรเป็นสักขีพยานมั่ง ส่วนเจ้าชายสิทธัตถะองค์เอกมหาบุรุษของเราจะได้ตรัสรู้ในวันนั้น ก็ไม่นึกถึงอันใดเลย พระองค์ก็บอกว่าเราทำทานมาแล้วถึง16แสนมหากัป ก็มีพระแม่ธรณีเท่านั้นมีพื้นแผ่นดิน ที่เราหยาดน้ำลงทุกครั้งเป็นสักขีพยานของเรา เราอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยนั้น อันทิฏฐิวิญญาณของบุคคลนั้นเป็นสักขีพยานของเราไม่มีเลย ทันใดนั้นเองนิ้วพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ ชี้ไปยังพื้นปฐพีดล จึงกลายร่างเป็นพระแม่ธรณี ขึ้นมาบีบมวยผม เรียกว่ากลายเป็นน้ำกันเหล็กกระทองท่วมทับพญามารตายเกลี้ยง ก็เพราะทานบารมีตัวนี้เองพวกท่านทั้งหลายได้ทำแล้ว ส่วนศีลบารมีเราก็รับไปแล้วเนี่ยขมาบารมีเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ปัญญาบารมีเราไต่ตองให้รอบคอบถูกหรือผิดประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ ขันติบารมีเรามีความอดทนอดกลั้น เรียกว่ามีความพร้อมเพรียงซึ่งกันและกันจึงนำผ้าป่ามาทอดได้ วิริยะบารมีก็มีความเพียรมีความพยายาม จึงตั้งเป็นกองผ้าป่าขึ้นมาทอดได้ สัจจะบารมีมีความจริงใจต่อกันซึ่งกันและกัน อธิษฐานบารมีนั้นก็มีความตั้งใจดี มีความตั้งใจงาม เมตตาบารมีมีเมตตาเผื่อแผ่แก่สัตว์โลก เรียกว่านำผ้าป่ามาทอดเป็นถวายพุทธบูชา แด่สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นบารมียิ่งใหญ่ไพศาล อุเบกขาบารมีเป็นข้อสุดท้ายมีอุเบกขา เมื่อมีอารมณ์อะไรมากระทบทางกายทางใจนั้น ก็มีความอดความกั้น ถ้ามีความอดความกั้นไม่เพียงพอก็ใช้อุเบกขาไว้ก่อน มาวันนี้ก็ได้บารมีทั้ง30ทัศน้ำแหล่ ก็ขอให้พวกท่านทั้งหลาย คณะญาติโยมพร้อมทั้งที่ว่า ผู้เป็นหัวหน้าหรือทุกคนนั่นแหละ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนำผ้าป่ามาทอด ในวันนี้ ต่อไปในภายหน้านั้นก็จะรู้เองว่าจะเป็นเช่นไร มาสถานที่แห่งนี้ก็เรียกว่า มีการพัฒนาที่ว่าไม่หยุดไม่หย่อนสักครั้งลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่ได้หยุดได้หย่อน เพราะว่าเป็นที่สร้างไม้ ฝนตกมาทีไรก็เลยว่ายากปลิวกระจุยทุกที จึงได้สร้างศาลาสำรองขึ้นมา บางคนลูกศิษย์หลวงปู่ก็บอกว่าศาลานาถา แต่ถึงอย่างไรได้ ทุกวันนี้หลวงปู่ก็บอกว่าแก่เฒ่าไปแล้ว มีแต่เผยแพร่ธรรมของจริงให้คนรู้เท่านั้น และอีกประการหนึ่งก่อนจบขอให้บารมีส่วนนี้ จงย้อนตอบสนองคุณโยม อย่าได้ไปเชื่อมงคลตื่นข่าวง่ายๆอย่างทุกวันนี้เห็นไหม ก็จะขอพูดไปซะก่อน เราอย่าเป็นคนหูเบานัก ให้เราเชื่อมีเหตุมีผล ศรัทธาตัวนี้มีเชื่อมีเหตุมีผลซะด้วย ศรัทธา ให้เรามีความเชื่อมีเหตุมีผลเช่นเราดูทีวี เห็นพวกด็อกเตอร์ศาสตราจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาว่าจานบินจานผีดาวเทียมดาวอะไรก็แล้วแต่นะ หินอุกกาบาตหินต่างดาวอย่างโน้นอย่างนี้ นั่นแหละ จะมาจากไหนโลหนอ หินต่างดาวหินต่างแดนที่เขาตกลงมาจากฟากฟ้า ดวงไฟดวงใหญ่ๆเหล่านี้เป็นต้น ลอยไปมาอยู่บนยอดไม้เหล่านี้เป็นต้นล้วนแต่ว่าพวกเหล่านั้น เขาไม่รู้จริง พวกเรามาอยู่ต่อหน้าแล้ว ได้ผ่านการเทศการทำมาแล้วตั้งหลายครั้งนับครั้งไม่ถ้วน เผยแพร่ธรรมจากจังหวัดพิษณุโลก จนขึ้นถึงจังหวัดนครพนม แล้วก็วกไปอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู และขณะนี้ปีนี้ก็หวังว่าจะได้จำพรรษา อยู่กับพี่กับน้องที่ว่าจังหวัด สระบุรีอำเภอมวกเหล็กของเรานี่เอง ฉะนั้นในวันที่ 14 เมษายนนี้ทางคณะลูกศิษย์ ก็บอกว่าจะสรงน้ำให้หลวงปู่อีกครั้งหนึ่งมีการทอดผ้าป่า อันนี้ก็แล้วแต่คณะลูกศิษย์ลูกหา เพราะหลวงปู่ก็มาอยู่ใหม่ยังไม่คุ้นเคยต่อสถานที่เท่าไรนัก และก็ไม่ค่อยออกไปที่อำเภอมวกเหล็กให้แต่ลูกศิษย์ลูกหาออกไป ก็อยู่เป็นประธานที่ในการพัฒนา หรืออย่างหนึ่งก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เสนาสนวัตถุต่างๆก็ยังไม่เป็นที่เรียบร้อยเท่าไรนัก ก็หวังว่าจะรับความร่วมมือ จากญาติโยมต่อไปภายหน้าฉะนั้นท้ายที่สุดนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนได้นำผ้าป่ามาแล้ว จงระลึกนึกถึงให้เป็นจาคานุสติ คำว่าเราที่บริจาคไปแล้วไม่ใช่นึกเสียดายนะ5 บาท 10 บาท 20 บาท 30 บาทก็แล้วแต่100 บาทก็แล้วแต่ ให้เรานึกถึงผลทานของเรา ผลทานส่วนนี้เขาไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน บุญย่อมคุ้มครองคนที่มีบุญ ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนจงจำไว้ อย่าไปสักแต่ว่าเชื่อเขาโอ้ย ทำความดีได้ดีมีที่ไหน เรียกว่าบางคนทำบาปก็มีร่ำรวยมหาศาลก็มี ผลสุดท้ายเป็นยังไงในยุคนี้ อย่างหลวงปู่เคยเทศเคยทำมาแล้วต่อสู้กับสสลมาแล้ว ตั้งแต่เข้าร่างรัฐธรรมนูญสู้เขาไม่ได้ เพราะว่าพวกเรานั่น เรียกว่าเขาไม่รู้กฎแห่งเวรกรรม แห่งเวรกรรมเหล่านี้เป็นต้นหลวงปู่จะขอฝากขอฝังซะก่อนบางคนไม่รู้จัก กฎแห่งเวรกรรมเมืองลาวนั้นถูกสีโคตรบนวองสาปแช่งเอาไว้พอไปฆ่าเขา ส่วนประเทศเขมรประเทศขอมนั้นไปฆ่าพระ จับพระไปตัดคอหาว่าเป็นชู้กับมเหสี ตราบชั่วฟ้าดินสลายประเทศเขมรคงไม่งอกเงย สำหรับประเทศไทยเรานั้นถูกสาปแช่งแล้ว จากพระเจ้าตากสินมหาราชเทพเจ้าตากสินมหาราช ก็คงจะตราบชั่วฟ้าดินสลายเหมือนกัน คนผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ กู้ชาติบ้านเมืองได้เป็นผลสำเร็จ ผลสุดท้ายพระองค์เป็นยังไง นี่ก็เป็นคติเตือนใจกฎแห่งเวรกรรมของพวกเรา วันนี้พวกเราได้มาทำตั้งแต่ความคุณงามความดี ก็ขอให้คุณงามความดีเหล่านี้ย้อนตอบสนองคุณโยมทุกคน ให้มีความสุขความเจริญต่อไปในภายหน้า ตลอดทั้งครอบครัวคนที่มาหรือไม่ได้มาก็ดี ขอให้มีความสุขความเจริญในชีวิต มาแม้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันไม่เหลือวิสัยเหลือไซ จะเป็นมนุษย์สมบัติก็ดีสวรรค์สมบัติก็ดีมินิพพานสมบัติก็ดี ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกท่านด้วยเทอญ